เอ้า เอาชนะว่ะ What the fuck <laughs> สวัสดีครับ ก่อนที่จะเริ่มกันก็ ขอกราบอภัยก่อนเลยที่เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ Scramble ตามสัญญานะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เปิด Scramble หนึ่งชั่วโมงก่อนกำหนดนะครับ คือมั่นใจว่าทางเราไม่ได้นับเวลาผิดแน่ๆนะ เออ คุยกันในกิลด์แล้ว แต่ว่าผมอ่ะ ก็มาเล่นช้านะ แล้วก็ก็เลยไม่มีเวลาเปิดไลฟ์แล้ว เพราะว่ามันต้องแข่งแล้ว มาถึงก็เหลือเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ผมก็ record ไว้ ก็ขอให้ทุกคน ได้รับชมบรรยากาศของการ Scramble ของ Guild Almighty นะครับผม เชิญชมได้เลยครับ เอ ซี เค Game Top Up Center รับเติมเกม ราคาถูก ปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดต่อได้เลยที่ Facebook เอ ซี เค Top Up หรือ ไลน์ at เอ ซี เค Top Up มีเครื่องหมาย at sign ด้วยนะครับ
อยู่เกิดตรงกลาง map แล้วก็มันมันมันจะค่อยๆลากขึ้นมาข้างบน
อ๋อ โอเค
อย่างกอบบิงก็ตรงกลางนะ
เซอร์ไพรส์เลยเหี้ยเกม
เอออะไรวะ งงอ่ะ
เรานับผิดเหรอ
เรา มันเป็น จี ที เอฟ ยู ที ซี บวกแปดอ่ะ
เออผมว่าผมว่าเราก็นับถูกนะไอ้พวกพวกนั้นมันตีอยู่
โอ้โห ใช่
พวกนั้นมันตีอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นมาเลย แนวสี่ ใครอยู่แล้วบ้าง ใครอยู่แนวสี่บ้าง
ผมผมอยู่แนวสี่ครับ
มันอยู่หน้าสี่ครับ
ไปไปครับไปครับ
บอลอยู่หน้าสี่ครับ
มามา
ผมไล่ฆ่าผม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 ไล่ฆ่าเด็กนะเพราะผมรู้สึกว่าผมเคลียร์เด็กน่าจะดีกว่า
โอเคครับ มามาบอลมาตรงที่พี่เลยครับ ตีตีคนก่อนนะ ตีคนก่อน โอเค อ่ะ รี รีต่อครับ รีต่อ <laughs> ยาพี่ไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ โคตรไม่พร้อม
อ้าว
ตีคน ตีคน ไม่ ไม่ ไม่ต้องให้นี่นะ ไม่ต้องตีบอสนะ เราใช้บอสล่อคน โหคะแนนตามเยอะเลย
ว่าไงโม วออยู่วออยู่เข้ามาเลย คุณไม่ได้เปิดอะตอนนี้คุณเขาเปิดกันหมดแล้วนะ
ไปดู
ไม่ไม่ไม่มาแนวสี่มาแนวสี่ไปคุยดี
เดี๋ยวผมขอไปซื้อยาแป๊บนึงว่ะเฮ้ยยาแม่ง ตกปลาทั้งวัน
ในแมปได้นะพี่
มีเหรอ
ไม่รู้ดิต้องซื้อข้างนอกเหรอ
บอสเกิดอยู่ข้างบนนะครับเลือกสี่แสน
มีบอสอยู่ครับ
โอเคครับ
โอ้แล้วอาวุธหลักเอาไปฝากขายแล้วไม่ตลาดปิดโอ้โห
โคตรดีอ่ะ
ดามอนดามดามอนอยู่ข้างดามอนย้ายมานะ บอส
โอ้ยโอ้ยบานเลย
มันฆ่าได้แล้วแล้วมันก็ย้ายเอาแนวอื่นอะ
ใช่ครับ
โอ้
ผมแนะนำให้เคลียร์ลูกเด็กก่อนนะ
เก็บเด็กใช่ไหมเก็บเด็กตาม map ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เก็บ
เก็บเด็กดีกว่า
เด็กโคตรเยอะอะ
เราไปตีบอสเรายังไงเราเราโดนล้านเราเสียแต้มเลยถ้าเราตายอ่ะอย่าตายนะฮะ
ใช่ใช่
ตอนนี้คือเราเราสู้ไอ้นี่ยากครับสู้พวกก็ไชน่ายาก
อืม
เราควรจะหนีเลย
ถ้าเจอก็ชนะหนีเลยครับ ของคิงแนวสี่เนาะอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับอยู่อยู่แนวสี่มาทั้งกิวเลยฮะ
มันเทมานี่หมดเหรอมีห้าแน่โอเค
ตีตัวหลงได้นะครับแต่ว่าอย่าอย่าไปเดี่ยวนะ
ไอ้พวกที่พันสีฟ้าไว้อะเขาจะมาตีเราทำไมวะเนี่ย
ตีได้ครับตีได้เลยครับไม่ต้องสนพันนะครับซัดเลยครับ เออมีพวกเด็กอยู่ด้านขวาคุณ
โอเคครับ
เออขวาเยอะขวาเยอะ
แคมป์ขวาใช่ไหมครับ
ใช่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 
ใช่ครับ
โอเคโอเคมามาแล้วครับมาแล้ว
คิว เกมเมอร์
โอเคมาแล้วครับโอเค
เนี่ยตัวแจกแต้มเลยเกมเมอร์ซัดเลย
มาเลยมึงมา ห้าหนึ่งขอ ขอห้าหนึ่งครับมาเลยเรียงตัวมาเลย
นี่เนี่ย มาเลย
<laughs>
เรียงตัวมาเลยตีกู
โอ้โหโคตรเพลิน โคตรมันนะโตเกมเมอร์อะ
ตีกูทีละสิบเนี่ยมึงมาเลย
<laughs> เจี๊ย มีใครไปแท็กใน Discord ยัง ยังใช่ไหม
โอ้เยอะมาก
เอ่อมีใครตี้ว่างไหมครับผม ตี้ผมมาแค่
เออ
คุณซอยจุคนเดียว
ตัว ตัวชื่ออะไรครับตัวคุณชื่ออะไร
อ๋อโอเคคุณคุณซอยจุจุชวนละ
โอเคโอเค
มีใครยังไม่มีตี้ไหมครับเข้าตี้ผมก็ได้สองคน
เดี๋ยวลอง
มันย้ายได้หรือเปล่าครับไม่เจอเลย
ย้ายแนวได้ครับ
ผมว่าน่าจะแต่ แต่แนวนี้มัน busy เลยนะผมว่าแนวนี้คนเยอะสุด
อืม
บอสบอสอยู่ตรงกลางครับเลือดล้านแปดมาแล้ว
ถ้าบอสตัวนั้นได้ชนะวะเนี่ย
สองหมื่นห้าพันแต้มอ่ะ
ได้
test ดูก่อน
ไปดูไปดู
มันไอพวกไอพวกด้านบนมาตีอยู่ข้างบนครับเราเราเรามาเอาตรงนี้ได้
ผมว่าเรารอลาดได้นะเราไม่ต้องไปชนเลย
มันไม่มีใครไอพวกก็ไชน่ามันเอา channel หนึ่งอะดิผมว่า
เออ
เราไปแอบลาดได้ ผมไปแอบลาดชแนลหนึ่งก่อน
งั้นไป channel หนึ่งกันไหมถ้างั้นอ่ะย้ายเลย
ผมว่า
เราเราไปไปนิดหน่อยก็พอครับเรา
ใช่ได้มันไม่
ผมคิดว่าเราไปนิดหน่อย
เดี๋ยวผมวิ่งรอลาด
โอเค ถ้างั้นถ้างั้นทีมแรกอ่ะทีมคุณ
มันไม่ตีกันเลยพี่ข้าวมันเหมือนมัน
ทีมคุณคิวอ่ะ อ๋อมันมีบอสหลายตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับหลายตัวครับ
แล้วสามบอสเกิดบนครับ มีไชน่าอยู่
อ่าโอเคผมผมว่านะตอนนี้เลือดลดครึ่งหลอดแล้วเราควรจะมารวมค่ายบอสตัวนี้ครับ เพื่อเอาแต้ม
แนวสี่นะครับ
แล้วสี่นะครับ
ใช่ใช่ใช่แนวสี่ หรือตอนนี้เหลือเลือดล้านห้า
มันก็ มันก็มาแนวสี่ให้หมดครับตอนนี้ ตีบอสเลยครับ ออ อ channel four Q boss
มันมีเวลาไหมครับ
มีหมดครับเหลืออีกสิบสามนาทีครับ
แบบงงง
ระวังนะมีตัวเด็กเปิดโปด้วยนะยิงโคตรไกลเลยตะเกีย
เหรอไอ้เชี่ย
ไรแคทโดนสอยตายแบบสุดจอเลยเห็นตะเกีย
ตี้ตี้งบหนึ่งขาดสองครับอยู่ในดิสไหมครับ
เออบอกชื่อเลยครับ
อ่า ดี บี เอ็กซ์ ครับกับ มาคีมูอะไร เม
คือตอนนี้ผมว่านะเราตามเขาชนะไม่ได้หรอกยากมาก
อืม
เราเราประคองที่สองได้ก็โอเคแล้วครับผมว่า
ครับ ใช่ใช่
เจอหน้าไอ้ของยิงตะกี้วิเดียวเลือดหายไปครึ่งหลอด
แรงจริง
ดี บี เอ็กซ์ ดี บี เอ็กซ์ เขาบอทอยู่
เขาเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ผมว่า
ผมน่าเพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะ คิดว่าวอลสองทุ่มครึ่งเลย
น่า ใช่ครับน่าน่าจะหลายคน
อ่ารบกวนเคลียร์เคลียร์คนด้วยครับมีคนมาหนึ่งคน กดสแกนไล่เคลียร์หนึ่งคนครับ
สแกน
บอสบอสมันตีไข่มันตีโมนี่หว่า
บอสบอสตีผม
เออโอเค
อ่าอีกอีกสามนาทีบอสเกิดอีกครับตรงกลาง
โอเค ไม่อยู่มันเริ่มวะ
งงชิบหาย <laughs> ผมว่าเราก็ไม่ได้นับเวลาผิดเปล่าวะ
คนละ จี เอ็ม ที เปล่า
งงจริง
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกที
อ่าคุณอ๊อฟผมอยู่ที่ยังคุณอ๊อฟ อ่าตอนตอนนี้แมปเป็นไงบ้างครับรวมๆทุกอย่างต้องทำอะไรไงบ้าง
เอ่อ
ก็ใช้หน้าก็ใช้หน้า
ตอนนี้
มาหนีนะหนีนะอย่าสู้นะ
ตอนนี้ก็ สู้ก็ชนะไม่ได้เนาะ
ใช่ครับสู้ไม่ได้
เกมเมอร์อยู่ซ้ายครับเกมเมอร์แคมป์ซ้ายบน
โอเคครับ
โอ้ยเฮ้ยแม่งโคตรแรงเลย
เด็กใต้ตีนเด็กใต้ตีนกัน
เอ้ย ผมเจอผมเจอพวกกิวเด็กละ อยู่แนวสามอยู่แนวสามแคมป์ซ้ายบน
โอเคครับแนวสามนะ
แนวสามแคมป์ซ้ายบนครับมาได้เลย
ตี ตีผมครับพวกมิกเซอร์ย้ายมาแนวสามเลยครับ อยู่ตรงไหนครับ
ตรงกลางตรงกลาง
โอเคโอเค
ไม่ยิง
ไปไปแนวสามตรงกลางก่อนนะครับ
โอ้ยก็ใช้หน้ามา
โง่มากวิ่งไม่เจอบอสเลยกู
อ่าก็ใช้หน้าเขาเอาเอาบอสครับเขาเล็งอยู่
แนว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 สองบอสจะตายแนวสองบอสจะตาย
รอร้านนะ
มันเอา
เจอคองคิงอ่ะโอ้ยากชิบหาย
แนวแนวสองบอสจะตายนะมีใครมาเปล่า
ไปแนวไปแนวสองก่อนเลยถ้างั้นอ่ะแนวสามยาก
สองบอสจะตายอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เชี่ยแม่ง
เจอเลย
ใครใครตี้ยังว่างชวนคุณไปเฮมอสที่ โอ้โหแม่ง บาพิษแนว
เอาเอาโกปีก่อนเอาโกแต่เอ๊ะแต่เขาคิวพันเราฆ่าได้ปะวะ
ได้ได้ได้ฆ่าเลยฆ่าเลย
เร็วเร็วเร็ว
อ้าวตะเข้ามาแนวหนึ่งไหม
<laughs> อย่ากดผิดดิเหลือเลย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอยายแนวไปแนวสอง
ไอ้สัตว์ดามดามอนมึงมึงโมโหกูไอ้เหี้ยมึงวิ่งไล่กูคนเดียวเลย
เหลือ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 แลนดอนคนเดียวลุมลุมแลนดอนหน่อยลุมแลนดอนหน่อยลุมแลนดอนหน่อยทั้งคิวได้อยู่
ผมลากโกปิมา เหรอ
เอาเอาเอาแลนดอน
เดินนอกมา
ดีบอสหน่อยดีบอสแทนดีบอสสองตัวเอาต้นไม้ก่อนครับ
โอเลนจะตายแล้ว อีกนิดนึง
ไปเอาไม้ไล่เลย
อ๋อเออเออเออ หมาดี ใช้ได้ไปแล้ว
เราต้องหาแนวชนกับโกปีอย่างเดียวครับ
โอ้ผมล่าบอสอยู่นี่หว่าเอาเอาเอาต้นไม้ก่อนนะเอาต้นไม้ก่อน
ต้นไม้ก่อนต้นไม้ก่อนสคอตโอเลนก่อนนะครับ คิวสคอตโอเลน first guys channel two สคอตโอเลน channel two channel two
เอ้ยมาแล้ว
เอ่อ if two can go channel go channel three
แลนเดินแลนเดินอยู่ข้างหลัง
อ่าร้อยร้อยเก้าสิบเคครับบอสต้นไม้
หมอต้นไม้ร้อยห้าสิบแล้ว อีกนิดนึง
ก็ชนะมาแล้วนะ
เจ็ดหมื่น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 
เอาชนะมาเอาชนะมา เออ สแกนสแกนตีคนด้วยนะครับ
ไอ้ต้นไม้ตาย
คองคิงคองคิงมาคองคิงมา
ผมแนะนำให้หนีครับ
หนีเนาะหนีเนาะไปแนวแนวอะไรดีครับ
เอสสี่กลับมาสี่กลับมาสี่
โอเค เฮ้ย
ยิงยิงบอสก่อนดิมันยังมาไม่ครบเลยมันมานิดเดียวเอง
อ๋อ
เอางี้เอางี้ผมผมผมลากไปขวาผมลากไปขวามันตามผมอยู่ ไปอยู่ขวานะเหนือกองไฟนิดนึงนะแนวแนวสองเหมือนเดิม
เป็นอะไรกับกูไหมเนี่ย
เกมเมอร์อยู่ล่าง
เอาเอาไอ้ดามอนดามอนดามอนลุมดามอนดามอนหลุดดามอนหลุดนะลุมมันลุมลุมลุม
จะถึงแค่ไหนวะ
เออ
แลนโนแลนโน อืมอืมผมว่าตอนนี้มันกำลังเรียกพวกเว้ยเอางี้ดูสถานการณ์ถ้ามันเรียกพวกมาเยอะเราหนีนะ
ครับครับ ถ้าหนีหนีไปสี่นะ
ผมว่ามันตีแนว มันตีแนวอื่น
ผมลาก
คุณพัด
เอ้ยคองคิงคองคิงคองคิงของผม
เนี่ยวะของคิง
ตายไปแล้วตายไปแล้วเอ้ยวาวาหนีไปแล้ว
โอเค
คือคนทั้งกิลมันอ่ะมันตีแนวอื่นอยู่แล้วมันก็ส่งไอ้พวกตัวโหดๆมาป่วนเรา
อืมอืม
แนวสี่บอสอยู่บอสอยู่กลางล่าง
เอ้ยลันดอลลันดอลลันดอล เอาน็อกติดก่อนน็อกติดน็อกติดก่อนน็อกติดก่อน ดามอนมาดามอนมาดามอนมา ดามอนมาแล้วดามอนมาแล้ว
ลองโดนล้านลองโดน
ดามอนมาดามอนมาดามอนมา โอเคดามอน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 
เอาคองคิงก่อนคองคิงก่อนคองคิงหนีโอเค ดามอนดามอน
มันจะสักเท่าไหร่กันวะ
อ่าย้ายไหมย้ายไหม
ย้ายครับไปแนวสี่ครับแนวสี่
แล้วและสี่ฝั่ง
แนวสี่ข้างล่างนะครับกลางล่างกลาง
แนวสี่ซ้ายล่างเออ
แนวแนวหนึ่งแนวหนึ่งบอสจะตายขวาล่าง
อ๋อ ถ้าใครยังไม่ได้ย้ายแนวไปแนวหนึ่งก็ได้ครับ
เฮ้ยแต่ก็ใช้หน้าวะ
อ๋องั้นมาสี่ให้หมดทั้งนั้นนะ
มาสี่
เอาเอาที่เราได้เอาที่เราได้ง่ายๆดีกว่า ไล่ฆ่าเด็กด้วยเออโหแต่เด็กโคตรเพลินเลย <laughs> เฮ้ยคะแนนตามเร็วอยู่นะพวกเราอ่ะ <laughs> ยิงเด็กโคตรมันเลยวะไอ้เหี้ย
ผมโฟกัสแต่บอสจะดิ
อ๋อเด็กมันอยู่
ล่วงยิงเป็นล่วง
<laughs> อ๋อต้องให้เขาออกมาหน่อยหนึ่งว่ะ
ไม่ไม่เขาบอกว่าพีพีส announce เป็นเป็น change party อ่ะ เราเราต้องคอย announce ด้วยครับ หรือว่าจะมีคนหนึ่งคอยพูดภาษาอังกฤษ
เออ
มีมีตี
เอ้ยก็ไชน่ามา ซี ยู ซี ยู ซี ยู คิว ซี ยู คิว ซี ยู
ตายตาย
Always turn scan scan on guys.
โอ้ยเฮียคิงไว้แล้วโอ้ย มัน อะไรกับผมบ้างหนาวะตอนนี้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบนอ่ะอยู่กับ
เออพวก
มาประกบคู่
ไอพวกนี้มาไอพวกพวกเกมเมอร์มาพวกเกมเมอร์มาพวกเกมเมอร์มา
พี่เอได้พี่เอได้เอ้ยมาเยอะมาเยอะไฟเลยไฟเลย
สู้เลยสู้เกมเมอร์เลยสู้เกมเมอร์เลย
ตีกากตีกากไฟเลยไฟเลย เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้
โอ้โหโคตรมันอ่ะตบเด็กโคตรมันเลย <laughs> ไหลไหล เอ้า แต้มแต้มหาย ใช่ป่าวะ
ขอ ผมขอตี้หนึ่งมาชั้น channel สามซ้ายล่างหน่อย มันมี มันมีกิวเด็กอ่ะ บอสจะตายละ
โอเคครับ Channel สาม Channel สามซ้ายล่างมาหมดเลยก็ได้ครับ
เอ่อ go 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 channel three
Channel three เอ่อ bottom left come come come
ทำเลย go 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 I'm I'm tanking now.
Kill people first kill people first kill people first.
เอาตัวล่าง
Kill people first guys.
โอ้เขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอ่อ มาตีไอ เอสตินตัวซ้ายนะครับ อย่าอย่าไปตีกอบลินเอสตินจะตายแล้ว ตัวซ้ายตัวซ้าย
ตัวซ้ายอยู่ใกล้จุดเกิดด้วย มันมันเข้าเรื่อยๆครับ
อืม นี่มันลากไปจุดเกิดแล้วปะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าใคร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 แทงอยู่ล่างออกขวา
โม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 
โมดึงบอสไปทางขวา
ตี
เออเออ แต่ตรงนี้มันเสี่ยงโดนล้านเนาะ
นี่ไงนี่ไงดึงออกมาแล้ว
โอเค สวยครับ
โอเค
Good job good job good job kill people kill people
ตัวเลยครับ
ล้างบางล้างบาง
ที่เราเราเราไม่เห็นคะแนนคิวเราอะ
เออ คะแนนหาย
ผมผมเห็นอยู่ครับ
ออกมาละ
ชนะสองแสน ก็ชนะสองแสนเก้าเราสองแสนเจ็ด
โอเค
ไม่ห่างไม่ห่างเยอะขอบอสอีกสองสามตัว
อ่า can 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 we switch channel?
เหลือสองนาทีครับ หมด
Anyone got interesting channel?
So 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 I think that we I I I think we need to kill first. Focus on kill.
โอเค
ก็ชนะอยู่แนวหนึ่งก็ชนะอยู่แนวหนึ่ง
อ่า
หนีเลยหนีเลย
อืมอืมอืม
ไม่จริงๆเลยเราเราต้องเราต้องย้ายไปเอาอาปะ
ไม่ผมพยายามตัดแต้มก็ชนะอยู่ ฆ่าตัวเด็กเพราะแต้มมันลด
เออเออเออ
ใช่ไหมโอเคเอางี้คนโหดๆไปแนวหนึ่งเลย
โอเค เอ่อ for Elite Elite go channel one fight with God China.
อ่ามัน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 อยู่ในเพราะชนะ
อยู่แนวหนึ่งตรงกลางเลยแต่
Channel one at middle.
ตายเราเสียเปรียบเลยนะ
มันอยู่ไหนอะคุณบอกจุดนี้มันเกิดอะ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
<laughs> โอเค มามามา ไหนวะ
ไอ้เชี่ย
อ่ามันมันอยู่แนวศูนย์แนวศูนย์นะครับแนวศูนย์
อ๋อไม่ใช่แนวหนึ่งโอเค ครับครับ
เอ่อ
เออ we got we got Korea we got Korea เออใครอยู่กับผมบ้างคุณคิวเฮ้ยเชี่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 ยโอ้โหตายสัส
อ่าคอยคอยลอยคอยลอยเด็กน้อยนะคอยต้องคอยลอยเด็กอะ
มันวิ่งมันวิ่ง
เก็บเก็บเก็บเซซันนี่เซซันนี่
มันมีจุด safe zone ไหมครับ
ตรงนี้นี่
safe zone มีแค่ตรงซ้ายล่างครับ ตรงกองไฟ
ผมติดงานนี่อะไรไปยืน safe zone
คิงมานะคิงมา
ทั้งคิงทั้งดามอนเลยนะ
อ๋อ can change channel now
เล็งเล็งยิงเล็งคิง
เอาโอเคโอเค
วิ่งวิ่งคู่แล้ว
ไดมอนไดมอน
มันวิ่งคู่แล้ว
อ๋อเปลี่ยนแนวไม่ได้แล้ว นาทีสุดท้าย
เชื่อผมผมผมหนีผมหนีก่อนดามอนอยู่นี่
ข้างหลังใครโดนยิงวะครับ
เอ่อใครใครยังอยู่ channel สามมามาตรงแคมป์เลยครับ
ต้องต้องต้องกลับมาต้องกลับมาแลกไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ตายวิ่งอยู่ตะกี้
จบแล้ว
แค่นี้เดียวนะ
เดี๋ยว
ทุ่มครึ่งว่างอยู่แต่ถ้าทุ่มครึ่งนี่คือติดงาน
เอาเฮ้ยชนะ
เอ้า เอาชนะว่ะ What the fuck
แล้ว
สำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องนี้เพื่อให้คุณไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่ผมจะนำมาฝากในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ